อืม น่าจะออกไหมวะ น่าจะออกไหมวะ มาไหม สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ เนื่องจากว่าอันนี้เป็น ไอ ดี ลองนั่นเองนะ แล้วก็มีเพชรทั้งหมดอยู่ที่ ห้าร้อย เพชร แล้วก็ผมเพิ่งจะเข้าเกมนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูเลยละกัน เดี๋ยวผมขอบอกตรงนี้ก่อนนะว่าเป็น ไอ ดี ลอง มันคือ ไอ ดี ที่ผมซื้อมาแบบเปิดเล่นๆอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ได้สนใจว่ามันจะการันตีไหม เอาไว้ชัดก่อนนะ เพราะว่าไอ้อย่างก่อนหน้านี้อย่างที่ผมบอกนะผมไม่ได้สนใจ แล้วก็เนี่ยผมเปิดได้ในส่วนของไคโดบ้างอะไรบ้างตรงนี้คือมันแบบห้า ห้าสิบเพชรได้ สองร้อยเพชรออก ไคโด ไคโดในห้าสิบนะ อย่างโซโลอยู่ แปดร้อยเพชรอะไรอย่างเงี้ย อย่างโรเจอร์ก็น่าจะการันตีอะไรเงี้ยครับ คือผมแค่ยกตัวอย่างให้ดูแต่อย่าทำตามนะครับ อันนี้คือแค่แนะนำมาสุ่มเฉยๆนะ ถ้าได้คือได้ แล้วก็ในก่อนหน้านั้นเนี่ยจะมีกาชาฟรี สิบ ครั้งต่อหนึ่งวัน โดยตัวละครทั้งหมดจะเป็น สี่ ดาว ทั้งหมดเลยนั่นเองอ่ะ เดี๋ยวเอาเลท เลทให้ดูก่อนนะครับ จะมีทั้งตัวใหม่ตัวเก่าอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย เรียกง่ายๆสุ่มแบบไม่ต้องสนใจเนาะ เพราะว่าหลักๆเนี่ยมันจะมีในส่วนของโคล่าที่เราต้องการนะ ในนี้ สำหรับใครที่จะทำ overboost หนึ่งร้อยเนี่ย แค่สุ่มตู้พวกนี้ยังไงคุณก็ได้เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไม่คุยมากนะ เดี๋ยวคลิปนี้เรียกง่ายๆว่ามาสุ่มให้ดูว่าไอ้ห้าร้อยเพชรเนี่ยออกไหม อ่า รอบแรกไปเลยนะครับ คือทำไมต้องสุ่มก่อนเนี่ย เพราะว่าจะเอาเหรียญ อันนี้คือของไอ ไอ ดี ลองนะ แค่เอาเหรียญ เฮ้ย โล อ่า ปู่เฮียวมาละ ผมไม่มีใน ไอ ดี นะ เนี่ยเห็นป่ะ คือมันเป็นไอ เป็น ไอ ดี ลองไง อย่างที่ผมบอกอ่ะ คือผมเปิดเพื่อแบบรีวิวตัวที่ยังไม่มี เอาหมัด โอเค อ้าว เฮ้ย <laughs> เนี่ย หมายความว่าผมมีตัวรีวิวแล้ว เห็นไหม เนี่ย ผมมีแล้ว ชัดเจนนะ เออ เดี๋ยว killer เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน ถือว่าผมมีแล้วนะ อันดับต่อมา ไป แหม เป็นหน้า เป็นหน้ามาสองรอบนี่ก็ให้ใจชื้นนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็สุ่มเรื่อยๆนะ อันนี้คือ ไอ ดี ดองนะ ย้ำอีกทีนะ ไปเลย ไปเลย ถ้าได้คือได้นะ ไม่ได้คือไม่ได้นะครับ เมาโก้ อันนี้ผมเวลร้อยไปแล้วนะ สำหรับ ไอ ดี อันนี้ แล้วก็ ไอ ดี นี้มีแคคเกอร์ด้วยนะครับ ไม่ออกแฮะ ปึ๊บ คือต้องบอกก่อนว่าทำไมผมถึงมาสุ่มให้ดูเนี่ย เนื่องจากว่าผมอะไปรี ไอ ดี ไก่ แล้วก็ใช้อยู่ สองร้อย เพชรแม่งออกเลย ผมเลยแบบ อืม น่าจะออกไหมวะ น่าจะออกไหมวะ มาไหม วุ๊บ อันนี้ ไอ ดี ลองนะ <laughs> ได้ครบทั้งสองตัว เคลียร์จบ ดังนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะ ก็คือ สี่ร้อย เพชรจบนะ อันนี้แค่คือผมบอกแล้วนะว่าทำให้ดูนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คือว่าแค่ไหนแค่นั้น ย้ำอีกที ไอ ดี ลองนะ อย่าทำตามนะ เพราะผมไม่ค่อยแนะนำ เอาละอันดับต่อมา เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับว่ามีแล้ว นี่อยู่นี่ ได้ทั้งสองตัวเลยนะครับ ได้ทั้งรอ ได้ ได้ทั้ง อ่า อะไรนะ คิลเลอร์นั่นเองนะ โอเค แค่คลิปนี้หลักๆเนี่ยมาสุ่มให้ดีใน ไอ ดี รองเท่านั้นแต่ ไอ ดี หลักผมไม่สุ่มนะ จนกว่าคือตามแผนอะเรียกง่ายๆว่าเป็นของ ไอ ดี หลักนั่นเองนะ ดังนั้นผมจะไม่สุ่มตรงนี้นะ เพราะว่าไอเพชรที่เหลือเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็น ไอ ดี รองไง ดังนั้นผมอาจจะแบบมีตัวละครใหม่มาก็เปิดอย่างตู้รีเจนรอบที่แล้วอะนามิผมก็เปิด เปิดแม่งทุกตู้อะเอาไว้ง่าย เปิดเพื่อหลักๆเนี่ยตอนแรกจะเอาเป็นอุซอป แต่มันไม่ออกเว้ย แม่งมาออกเป็นนามิก็เลยมีนามิมารีวิวให้ แต่อุซอปไม่มีไง ชัดเจนนะครับ เพราะว่าผมซื้อ ไอ ดี นี้มาทีเดียวแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ค่อยเล่นอ่าไม่ค่อยได้เล่นอะไรแบบเป็นหลักสักมากนักสักเท่าไหร่นะ โอเค ถือว่าเอามาให้ดูเนาะ ก็ rate อยู่ที่ ไอ ดี ไก่รีไปเมื่อกี้สองร้อย ส่วน ไอ ดี เนี้ยสี่ร้อยนะครับ ทั้งสอง ไอ ดี แหมคันมืออยาก ไอ ดี หลักเหลือเกิน <laughs> แต่ไม่ได้ไง ไม่งั้นเดี๋ยว คือผมเผื่อวันที่หกกับวันที่ยี่สิบหกอ่ะ เออ วันที่หกเนี่ย ผมให้อยู่สอง rate ครับ หนึ่ง แชงเขียวมานะครับ แล้ววันที่ยี่สิบหกลูฟี่นิกะมา ทีเนี้ยเราไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาก่อน หรืออาจจะไม่มาเลยอีกเรื่องนึงนะครับ แต่ผมกลัวว่ามันอาจจะแทรกตัว อี เอ็กซ์ มาแน่ๆ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นในส่วนของบัตรดำแบบเนี้ย มันจะมี อี เอ็กซ์ มาแทรก อันนี้ผมอยากให้เข้าใจถึงจุดนี้ก่อนนะ ส่วนใหญ่จะมี อี เอ็กซ์ มาแทรกแบบแน่นอนด้วย ดังนั้น ไอ ดี หลักของคุณควรรอไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าคุณสุ่ม ไอ ดี นั้นเสร็จแล้วคุณค่อยมาสุ่ม ไอ ดี นี้ นั่นเองนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวผมขอสรุปเพิ่มนิดหน่อยนะครับว่า ทำไมผมถึงยังไม่อยากให้คุณสุ่ม เพราะเป็นแบบนี้ คุณสุ่มทีเดียวควรเอาหลายเด้ง อันนี้คือในกรณี ไอ ดี หลักนะครับ หลายเด้งของผมคือสองเด้งคือขั้นต่ำ เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะ อย่างแรกเลย ผมอยากให้เข้าใจก่อนว่าไอ้ตู้คิดรอเนี่ยมันการันตีอยู่ที่ สามพันสองร้อย เพชร ชัดเจนนะ เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ สามพันสองร้อย เพชรนะครับ แต่ว่าคุณจะต้องสุ่มในตู้ของมันเท่านั้น เคลียร์ไหม เพราะว่าหนึ่งรอบเนี่ยจะได้อยู่ ห้าสิบ สี่ร้อย บัตรดำเนี่ยจะอยู่ที่ อ่า หนึ่งพันหกร้อย แต่ว่าถ้าคุณไปสุ่มตู้อื่นที่ไม่ใช่ตู้เนี้ย จะอยู่ที่ สองพัน จาก หนึ่งพันหกร้อย จะบวกเพิ่มอีก สี่ร้อย อ่ะ ฟรีๆ เคลียร์ไหม เคลียร์ไหม ผมอยากให้รู้ถึงตรงนี้ก่อนนะ แต่ว่าถ้าหากคุณแบบสุ่มครบเลย สามพันสองร้อย คุณก็จะการันตี เหมือนที่ผมวิเคราะห์ไว้ตอนเมื่อคืนที่ลงไปน่าจะเที่ยงคืนมั้งประมาณเนี้ย ห้าทุ่มเที่ยงคืนอ่ะ ผมคิดอยู่แล้วว่ามันน่าจะเป็นบัตรดำ แต่อันนั้นน่ะผม คาดการณ์ไว้อยู่อยู่ที่ เอ่อ เก้าร้อย หรือว่า สี่พันห้าร้อย เพชร ถูกไหม แต่ว่ามันมา แปดร้อย อ่ะ โอเค เรทต่ำกว่าเดิม แต่แม่งก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆ เห็นป่ะ มัน มันก็ แปดร้อย เก้าร้อย ประมาณเนี้ย เอาง่ายๆว่าถ้าคุณสุ่มตู้อื่น คุณต้องมีเพชรถึง สี่พัน ดังนั้นผมอยากจะบอกก่อนว่าทุก ไอ ดี อ่ะ ไม่มีใครมี สี่พัน หรอก ยกเว้นแต่เป็น ไอ ดี ดองเพชร ชัดเจนไหมครับ ดังนั้นหมายความว่าไอตอนเนี้ยคุณควรเก็บเพชรให้เยอะที่สุด เพราะเดี๋ยว อี เอ็กซ์ จะมา ผมย้ำแล้วนะ ไม่แชงเขียวก็ลูฟี่ นะครับ ไอฟี่นิกะนี่แหละ พอมันมาเสร็จปั๊บ คำแนะนำของผมคือให้ไป สุ่มที่ตู้นั้น หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อ อันเนี้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วนะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ก่อน อย่าง ไอ ดี หลักของผมเนี่ยทั้งหมดมีอยู่หนึ่ง อ่า หนึ่งพันหกร้อย เพชร ถูกป่ะ แต่ว่าทีเนี้ยถ้าผมดูคร่าวๆนะ จนถึงสิ้นเดือนเนี่ย อ่า ก่อนที่ตู้มันจะออกเนี่ยมีเวลาถึง ยี่สิบเจ็ด วันนะครับ ก็คือมันจะไปจบวันที่ประมาณ ยี่สิบหก พอดีในเดือนหน้า เห็นป่ะ อย่าง อย่างที่ผมบอกเนี่ยไปจบพอดีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นอีกทีว่า อี เอ็กซ์ จะมาแทรกไหม แต่ส่วนตัวคิดว่าแชงเขียวแทรก แล้วพอก่อนที่ตู้ไอคิดรอเนี่ยจะออก เดี๋ยวมันต้องมีข่าวของนิกะมา และนิกะก็น่าจะเข้าในวันที่ ยี่สิบหก หมายความว่าระหว่างนี้ถ้าใครมีแชงเขียวแล้วเนี่ย อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างถ้ามันมาอย่างที่คาดนะ แชงเขียวมาวันที่หก คุณสุ่มแชงเขียวได้เลย อันนั้นเนี่ยคือเด้งแรก และแชงเขียวผมคิดว่ามันน่าจะการันตีอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เพชร ดังนั้นคุณสุ่มตู้แชงเขียว แต่ไอ้ตรงเนี้ยคุณจะได้ไปด้วยหนึ่งรอบ อันนี้ผมแบบกรณีเกลือนะ เราคิดกันในกรณีเกลือไปเลยนะ สองพันห้าร้อย เพชร คือแบบเกลือแชงเขียวไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็จะได้อันเนี้ยอยู่ที่ประมาณห้า ห้าร้อยนะครับ ก็หมายความว่าจะได้หนึ่งร้อยในอีกหนึ่งรอบ มันจะขาดอีกสามร้อย ดังนั้นสิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือจะต้องยอมเติมตรงนี้นะครับ เออ สาม สามพันสอง สามพันสาม ประมาณเนี้ย อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องยอม เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยคุณจะการันตีสองตัวโดยทันทีเหมือนกับสูตรนี้เป็นสูตรเดียวกับที่ผมเปิดไคโดเสร็จไปเปิดโซโลต่อ นี่สูตรเดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับ เพราะว่าไคโดมันก็การันตีอยู่ สองพันห้าร้อย และไอโซโลเนี่ยผมจำได้แล้ว ตู้คิดรอกับโซโลแม่งเหมือนกันเป๊ะเลย การันตี สามพันสองร้อย ชัดเจนนะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากได้สองเด้ง คุณอดใจรอได้เลย ยกเว้นว่า ไอ ดี ของคุณมีแชงเขียวอยู่แล้ว ถ้าจะเปิดตอนนี้ก็แล้วแต่ แต่ส่วนตัวผมอยากให้รอวันที่หกก่อน ถ้าวันที่หกฟี่นิกะไม่มา ก็เปิดแชงเขียวเลย แต่ถ้าแชงเขียวมันไม่มาแล้วสมมุติเป็นฟี่นิกะมาเลยนะ สมมุติว่าใช่นะ เพราะว่าอ่าอะไรนะ ไอตัวที่สองอ่ะ โดยปกติจะมาวันที่ยี่สิบหกสิงหา เป็นเหมือนเดิมทุกปี และไอวันที่มันจะไปหมดเนี่ย ก็คือ ยี่สิบเจ็ด วันพอดี แม่งก็ไปจบวันที่ ยี่สิบหก ดังนั้นผมเลยคิดว่าไอฟี่นิกะแม่งมา ยี่สิบหก เออ แล้วไอทีเนี้ยระหว่างเนี้ยมันมีตัวไหนที่แทรกได้ ก็คือ rerun rerun ของฟิล์มเลส มันเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่มันจะ rerun นะ สมมติว่าถ้ามัน rerun ตัวอื่นมา ผมบอกเลยว่าคนอาจจะไม่สุ่ม เคลียร์ไหม แต่สุ่มแหละ แต่มันไม่เท่าอ่ะ เออ เรียกเรียกว่าสุ่มแต่ไม่เท่า ถ้าจะเป็นยามาโตะร่างใหม่มา มันก็ไม่น่าใช่ เพราะว่ามันเพิ่งมาเอง เห็นป่ะ แต่ไอยามาโตะร่างนั้นเนี่ย มันอาจจะมาแบบสิ้นปีหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมสรุปอีกทีนะ เพราะว่ามันเป็นด้านตัวเลขผมกลัวงงเนาะ อย่างแรกเลย แชงเขียวมาไม่รู้อ่ะ เอา เอา เอาง่ายคือวันที่หกเนี่ยจะมี อี เอ็กซ์ มาหนึ่งตัวนะครับ เป็นตู้แทรก หลังจากนั้นคุณสุ่มไปเลย สองพันห้าร้อย เพชร และสิ่งที่คุณจะต้องทำคือเติม สามพันสองร้อย ผมพูดถึงกรณีเกลือนะครับ คุณจะได้ อี เอ็กซ์ ไปสองตัวเลยทันทีนะครับ ก็คือได้คลิปรอแบบการันตีบัตรดำตรงนี้นะครับ อย่างที่สองก็คือจะได้ อี เอ็กซ์ อีกตัวหนึ่งที่จะมาในวันที่หก ส่วนคุณจะสุ่มในวันที่หกเนี่ย ผมก็วงเล็บอีกนิดนึงว่า ถ้าอ่าอันนี้ผมยกตัวอย่างว่าเป็นแชงเขียวนะหรือจะเป็นอาคาอินุหรือจะเป็นอะไรก็ตามถ้า ไอ ดี ของคุณมีตัวนั้นอยู่แล้วตู้นั้นคุณไม่ต้องสุ่มเลยก็ได้เคลียร์ไหมแทนที่จะเสียแบบ สี่พัน คุณก็อาจอาจจะไม่ถึงแล้วไงเพราะว่าไอ้เงินส่วนไอ้เพชรส่วนนั้นเนี่ยคุณเอามาสุ่มตู้คิดรอได้เลย อันนี้ชัดเจนนะแต่ว่าถ้าหากใครแบบเอาแบบชัวร์ๆมั่นๆอ่ะเพราะเผื่อว่า อี เอ็กซ์ จะมาอีกตัวไหมอันนี้คือเผื่อมั่นๆนะผมบอกไปก่อนเผื่อมั่นๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับเช่นวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมีข่าวมาแล้วว่า อี เอ็กซ์ ตัวใหม่อ่ะคืออะไรซึ่งตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะงงว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงเกมแม่งจะจัดไลฟ์เอาง่ายๆเลยเกมมันน่าจะจัดอยู่วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก่อนที่ตู้คิดรอจะออกคุณจะไปสุ่มวันนั้นก็ได้เหตุผลว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้นะครับทำไมถึงถึงต้องรอจนกว่าตู้มันจะออกเนี่ยเพราะว่า คุณจะได้รู้ข่าวไงว่าตัวไหนมันกำลังจะมาแต่สมมุติว่าถ้าไม่มาเลยอันนี้ผมยกตัวอย่างถ้าไม่มาเลยนะซึ่งส่วนตัวคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้ แต่ถ้าไม่มาเลยงั้นหมายความว่าคุณสุ่มตู้นี้แบบใส่จัดเต็มเลยก็ได้แต่ถ้ามันมา คุณก็ตัดสินใจละกันเพราะว่าถ้าใครสุ่มหมายความว่าเพชรอาจจะไม่พอในการเปิดตัวหน้า เพราะว่าถ้าเปิดไอ้สองตัวนี้ไปแล้วอ่ะอย่าง ไอ ดี หลัก ไอ ดี หลักผมเนี่ย ผมตีว่าเกลือไปเลย สองพันห้าร้อย เพชรถูกไหมแล้วก็เติมอีก สามพัน กว่าบาทผมได้สองตัวแล้วหมายความว่าเพชรผมเหลือศูนย์ ดังนั้นไอ้ตัวใหม่ที่มันมาในวันที่ยี่สิบหกผมไม่มีเพชรในการสุ่มแล้ว ยกเว้นแต่ว่าตัวเกมแม่งจะเล่นแบบเดิมก็คือเอาบัตรแดงอย่างเงี้ยมาให้เราสุ่มเหมือนเดิม ชัดเจนไหมครับแต่ทีนี้มีเพิ่มเติมคือบัตรแดงแม่งสึกอยู่แค่ยี่สิบวัน ปัญหามันคือตรงนี้ครับดังนั้นเกมมันรู้และมันดักไตเราทันเห็นไหมเห็นไหมมันตามแผนเราไงถ้าตามแผนเราก็คือแบบสิ้นเดือนไปเปิดอีกทีนึงเลยก็ได้แบบยอมเติมไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับก็ คือเกมมันดักมาหมดแล้วอ่ะเออคือคือคือมันคงรู้แหละว่าเราคิดอะไร <laughs> ครับดังนั้นมันเลยอันนี้เหลือแค่ยี่สิบวันเท่านั้นเองอ่ะที่เหลือคุณก็ลองไปวิเคราะห์คำนวณอะไรยังไงกันเองแล้วกันนะครับว่า เฮ้ยสำหรับคนที่ไม่มีเพชรเลยอ่ะคุณเติมบัตรแดงห้าใบพร้อมอีกห้าร้อยเพชรซึ่งเดือนทั้งเดือนเนี่ยมีถึงแน่นอนอยู่แล้วผมกล้าการันตีห้าร้อยเพชรคุณได้แน่ๆภายในเดือนเกมมันออกแบบมาแล้วว่าให้คุณเติมเงินเพื่อเอาส่วนหนึ่งตัวอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาทถ้าคุณเติมห้าใบนะกับอ่านั่นแหละแล้วก็อีกห้าร้อยเพชรจบเลยเหมือนตอนโซโลนะครับแต่ที่ผมกลัวสุดคือมาอีกตัวหนึ่งแล้วมันจะให้คุณเติมอีกตัวหนึ่งและที่กลัวที่สุดคือบัตรอ่าตู้สิบจะมาอีกตู้หนึ่งด้วยสองร้อยห้าสิบเพชรหมายความว่าเดือนนี้ทั้งเดือนอ่ะแม่งดักคุณทั้งเดือนอ่ะเอาง่ายๆเพื่อไอตอน ที่ตัวหน้าไอวันที่ยี่สิบหกมาเนี่ยคุณจะได้เติมเงินกันเยอะๆไงเพราะคุณจะต้องอยากได้กันแน่ๆเพราะว่าถ้าพี่นิกะมาจริงผมบอกเลยเซิร์ฟถล่ม อันนี้แบบไม่แบบไม่อวยนะเพราะว่าไอ้แค่คิดรอเนี่ยจากอันดับเกมที่มันตกใน store สองร้อยไปนานมากแล้วตั้งแต่ สี่เดือนแล้วมั้งเกินด้วยป่ะเออตั้งแต่โซโลมาผมว่าอันดับแม่งแม่งก็ไม่มีอ่ะ ตอนนี้อันดับมันขึ้นมาแล้วอยู่ร้อยเจ็ดสิบมั้งประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยมันขึ้นมาแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกอันนี้ผมเช็คเมื่อวานนะไอ้ร้อยเจ็ดสิบเนี่ยวันนี้เดี๋ยวขึ้นอีกเพราะคนมันน่าจะรี ไอ ดี ซึ่งผมก็หนึ่งในนั้นละรีแล้วรี ไอ ดี ไก่แต่ว่า ไอ ดี ลองดันเปิดได้งั้น ไอ ดี ไก่คงคงทิ้งเลยคงไม่ได้เล่นนะครับนี่แหละเลยเป็นเหตุผลทุกอย่างนะครับว่าทำไมผมคิดแบบนี้แนวนี้นะครับส่วนคลิปนี้หลักๆก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละในการคำนวณเปิดเมื่อไหร่เปิดแบบไหนส่วนที่เหลือจะรอสัญญาณจากผมก่อนก็ได้ย้ำอีกทีว่าอันนี้เป็น ไอ ดี รองเท่านั้น ไม่ใช่ ไอ ดี หลักนะครับอยากให้เข้าใจถึงจุดนี้ก่อนนะถือว่าอธิบายให้ครบแล้วนะส่วนที่เหลือ อี เอ็กซ์ ตัวใหม่มาผมจะมาย้ำอีกทีนึงว่าเออจะสุ่มตอนนี้ได้ไหมหรือจะไม่สุ่มเพราะว่าแต่ละ ไอ ดี อ่ะมันไม่เหมือนกันแต่ว่าผมอยากให้พวกคุณได้ผลประโยชน์กันมากที่สุดเพราะไหนๆก็สุ่มทั้งทีเอาหลายเด้งมันดีที่สุด